สวัสดีค่ะมาสวัสดีอ่าพ่อแม่พี่น้องนะคะมื้อนี้เฮาก็สิมาอันไอ้วัดวัดป่าซับคำกองมื้อนี้เพิ่นมีวิธีตัดหวายนะคะก็เลยสิพามาชมบรรยากาศ อ่าในวัดนะคะว่า อ่าเป็นจั่งใดมาที่นี่ก็ เด้อค่ะคุณเคนบ้านนา Channel ก็ ขอพาพี่น้องมาในวัดแล้วก็มาชมอ่า วิธีการตัดหวายของอ่าวัดซับคำกองเพราะว่ามันเป็นพิธีที่ว่า ตกค้างแต่ปีที่แล้วมันติดโควิดเนาะค่ะเขาเพิ่นก็เลยเลื่อนมา อันเฮ็ด ของปีนี้ มันก็เลยเหลือแต่อันวิธีพิธีตัดหวายที่เขาเจ้าสิมาเฮ็ดอันมื้อนี้ค่ะก็จะ อ่าเริ่มตั้งแต่มื้อนี้ไปเด้อค่ะบ่เดี๋ยวก็เข้าไปเบิ่งบรรยากาศข้างในค่ะตามมาค่ะ ไป
ท่านตถาคตผู้อรหันตสัมมาสัมพุทธะ
เฮามา เข้าไปในวัดกัน
ตรัสรู้โลกแห่งธรรมแล้ว ก็ได้ละ
อันนี้เฮาก็เข้ามาในวัดแล้วเด้อค่ะอันนี้บรรยากาศในวัด ก็
ดังที่เรากล่าวแล้วว่า
มาเจอโรงทาน มาเจอโรงทานโรงแรกเนาะ
ตถาคตนั้น เป็นผู้อันบุคคลกล่าวว่าเป็นสารถีฝึกบุรุษไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่า ในบรรดาอาจารย์ผู้ฝึกทั้งหลาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ดังนี้นั้น
คุ้นหน้าคุ้น
คำนี้เรากล่าวแล้ว
อันนี้น้ำอีหยังจ้ะ
น้ำอ้อยครับ น้ำอ้อยครับ
ก็อาศัยความ
โรงทานบ่หรือจังใด
โรงทานครับ
จ้าจับมาเลย
อ๋อ
ดังนี้
โรงทานจากใดบอกกล้องแหน่
จ้า เออ
<laughs> จากใด
เออ แบบลงทานแบบไหนบอกกล้องแดงกล้องเพิ่นกำลังทาย
โรงทานน้ำอ้อยครับ น้ำอ้อยสดครับ
อ๋ อ
น้ำอ้อยสด
คั้น
กินไหมหนู
จ้า
สดๆครับ
ไม่กิน
คั้นสดสดไม่ได้ใส่
ว่าศรัทธา
ทานสดๆไม่ได้ใส่สารค่ะ
สารกันบูดไม่ได้ใส่อะไรนะคะ
ว่าศรัทธา
เห
ทาน
ของ
รอ
ได้เลยค่ะจับได้เลย
ผู้ใดแล ตั้งมั่นในตถาคต
เอาไหม ตากล้องเอาไหม
ฝังลงรากแล้วดำรงอยู่ได้มั่นคง
อ่ะ เอาคนละขวด
อันสมณะหรือพราหมณ์
ให้ยายเอาให้ยายด้วยเหรอ
เทวดา
มีถุงใส่ไหมคะ
มารพรหม หรือใครๆในโลกก็ตาม ไม่ชักนำไป
น้ำอ้อย
อันนี้เป็นโรงทานน้ำอ้อยนะคะ
ทางอื่นได้ ผู้นั้น
ประมาณหนึ่งพันขวดครับ
ควรจะกล่าวได้อย่างนี้ว่า
หนึ่งพันขวด
ประมาณหนึ่งพันขวดค่ะไม่
เราเป็นบุตร
ค่ะ
หมดไม่กลับค่ะ
เป็นโอรส เกิดจากปากของพระผู้
<laughs> ค่ะ
พรุ่งนี้ถูกหวย
มีพระภาค
สาธุ
ลอตเตอรี่ วันต่อไปมาอีกค่ะ
ขอให้เจ้าภาพถูกหวยด้วยนะคะ
เป็นทายาทแห่งธรรม
เอาที่สองมานี่นะ
ดังนี้บ้าง
เอาที่สามมานี่เด้อ
ข้อนั้นเพราะเหตุไร
ตามมาค่ะ
เพราะคำว่า
อันนี้ทำอะไรคะอันนี้โรงทานอะไรคะ
ภิกษุทั้งหลาย คำว่าสมณะ
โรงทานยังเกาะ
เป็นคำแทนชื่อของตถาคต
ผัดไทยเอาไหมหนู อันนี้ผัดไทย
ภิกษุทั้งหลาย
เอาผัดไทยสองค่ะเอาสองกล่องมีถุงบ่บ่มีถุงบ่
คำว่าพราหมณ์ ผู้ประเสริฐ เป็นคำแทนชื่อของตถาคต
เอาถุง
ภิกษุทั้งหลาย คำว่าเวทคู
อันนี้ผัดไทยเดี๋ยวเดี๋ยวโชว์ผัดไทยก่อน
ผู้จบเวท เป็นคำแทนชื่อของตถาคต
ผัดไทย อร่อยน่าอร่อยนะคะ
ภิกษุทั้งหลาย คำว่า
เห็นไหม
พิสักโก
เห็นไหม
ศัลยแพทย์หมอผ่าตัด
ขอบคุณนะคะ
เป็นคำแทนชื่อของตถาคต
ขอให้ถูกรางวัลเด้อ
ภิกษุทั้งหลาย
<laughs>
คำว่า นิมมโล ไม่มีมลทิน
อันนี้ขอเชิญร่วมทำบุญ
เป็นคำแทนชื่อของตถาคต
เราทำบุญกัน
ภิกษุทั้งหลาย
<laughs> นี่ไง
คำว่า วิมโล ผู้ปราศจากมลทิน เป็นคำแทนชื่อของตถาคต
ระวังเลย
ภิกษุทั้งหลาย
ฮะ ทำบุญไง
คำว่า ญาณี ผู้มีญาณ เป็นคำแทนชื่อของตถาคต
อะไรคะ อันนี้เป็นอะไรคะ
ภิกษุทั้งหลาย คำว่า
น้ำพริกปลาร้า
วิมุตโต
อ๋อน้ำพริกปลาร้า
หลุดพ้น
น่ากินจัง
เป็นคำแทนชื่อของตถาคต
อืม มีผัก มีลวกผักด้วย มีลวกผักด้วย เนี่ย เอาไหม อันนี้ลงทานจากไหนคะ
บทที่สอง
อ๋อ
เรื่องตั้งแต่ก่อนประสูติ
มาจากหนองไผ่
จนถึงก่อนบรรพชา
ป้ามาอยู่นี่สิบวันสิบคืนเลย
โอ้
มาช่วยวัด
อันนี้มีตั้งแต่วันไหนเนี่ย
เรื่องตั้งแต่ก่อนประสูติจนถึงก่อนบรรพชา
เริ่มวันนี้แล้วก็ถึงวันไหนคะ
ถึงวันที่เจ็ด
ถึงวันที่เจ็ด
การเกิดแห่งวงศากยะ
ค่ะ วันที่เจ็ดนะคะ ถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากมากอะ
อันทัตถะ
มาได้ค่ะตั้งแต่
เรื่องดึกดำบรรพ์
เริ่มตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้า
พระเจ้าอุกากราช
เริ่มแต่วันที่ยี่สิบเก้าถึง
ปรารถนาจะยกราชสมบัติประทานแก่โอรสของพระมเหสีที่โปรดปรานต้องพระทัย
ถึงวันที่เจ็ดเดือนหน้าค่ะ มีโรงทาน น่าอร่อยทุกทุกอย่างเลย
จึงได้ทรงขับราชกุมารผู้มีชนมายุแก่กว่า คือบัดนี้กุมารเหล่านั้น
อันนี้เขาก็มาถวาย
เสด็จอยู่ณป่าสากใหญ่ ซึ่งอยู่ใกล้สระโบกขรณี
แม่แลกเงินนะ
ข้างภูเขาหิมพานต์
แลกเงินนะ
พระกุมารทั้งหลายกลัวชาติระคนกัน
ค่ะ
จึงสมสู่กับภคินีของตนเอง
เอาเอาสองก็พอ
ขณะนั้น
ไม่เท่า
พระเจ้าอุกากราชทรงเปล่งพระอุทานว่า
แม่เอา เอาสอง
กุมารผู้อาจหาญหนอ
ลงทานเพิ่นไปเบิดแล้วติแม่
กุมารผู้อาจหาญอย่างยิ่งหนอ
กลับเบิดแล้ว
สักยาวตโพกุมารา
เอา
ปรมสักยาวตโพกุมาราติ เพราะเหตุนั้นเป็นเดิม
เอาใส่ตู้นี่บ่
จึงเป็นพวกที่ได้ชื่อว่า สากยะ สืบมา
ไอ้นี่ก็เป็นของ
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ของที่
ข้อนี้ ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า
เฮามาบูชาได้ค่ะมันเป็น ไอ้ของจากวัด
ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า
เพื่อเอาเงินเข้าวัดนะคะ แล้วแต่ไผอยากมาบูชาแล้วแต่ความชอบเด้อมันก็จะเป็นของ
ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่าเป็นของน่าอัศจรรย์
อ่าที่บูชา
ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค
อันนี้ อันนี้สองพันสี่
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้
อันนี้เป็นทองเหลืองใช่ไหมคะ
ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า
อันนี้ปลูกเสกมาแล้วใช่ไหมคะ
ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า
อ๋อ อืม
อานนท์ โพธิสัตว์มีสติ
อันนี้ที่บูชานี่เราไปแบบแบบไหนคะแบบ
รู้ตัวทั่วพร้อม ดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิต
อ๋อ เหมือนกับว่าเรา
ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
เอาไป ขึ้นหิ้ง
ข้อที่พระโพธิสัตว์มีสติรู้ตัวทั่วพร้อมดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิตนี้
อ๋อ ค่ะ ค่ะ ค่ะเดี๋ยวค่อยมามาดูไปไปไหว้พระก่อน
ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่าเป็นของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค
ค่ะไปไหว้พระก่อน ของปลุกเสก
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า
เพิ่นก็สิมีอัน
ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า
ปิดทองลูกนิมิตนำเด้อค่ะ นี่ก็มาไหว้พระกัน
อานนท์ โพธิสัตว์มีสติ
โทษนะ
รู้ตัวทั่วพร้อมดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิตจนกระทั่ง
ไหว้พระไง
อันเนี้ยหนูถืออะ
ตลอดกาลแห่งอายุ
หื
ที่หนูถืออะ
ดังนี้
ก็วางก่อนนะลูก
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
เอามา เอาธูปแม่มา
ข้อที่พระโพธิสัตว์มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อมดำรงอยู่ในหมู่เทพชั้นดุสิต
อันนึงอีกอันนึง
เอาใส่คนละอันก็พอ
จนกระทั่งตลอดกาลแห่งอายุนี้ ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่า
ใส่คนละใบก็พออ่ะ
เป็นของน่าอัศจรรย์
อ่ะแม่ใส่เงินไอ้ทอ
ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค
โพทองแล้วหนูใส่เบอร์ทองเบอร์เงิน
ทำไมอะ
ธูปแม่อะไรจะมา อืม
อ๋อ
ปึ๊บอืม เราจุดธูปก่อนเนาะ ฮะ
ถือสวยเนี่ย
เอาวางไว้ก่อนเอาวางไว้ตรงนี้วางไว้ตรงนี้ก่อน
การจุติจากดุสิตลงสู่ครรภ์ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า
มา
ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อานนท์ โพธิสัตว์มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อม จุติจากหมู่เทพชั้นดุสิต
ควงขนมเดี๋ยว
ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดาดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
ฮะ เออใช่ใช่
แม้ข้อนี้ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่าเป็นของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมีเกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค
เดี๋ยว ก็ไม่ มาไหว้พระอ่า พญานาคากันมาไหว้พระกันนะคะ
เกิดแสงสว่างเนื่องด้วยการจุติจากดุสิต ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ ข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อานนท์ โพธิสัตว์มีสติ รู้ตัวทั่วพร้อม จุติจากหมู่เทพชั้นดุสิตแล้ว ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา ในขณะนั้น แสงสว่างอันโอฬารจนหาประมาณไม่ได้ ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้ได้ปรากฏขึ้นในโลกพร้อมทั้งเทวโลกมารโลกพรหมโลก ในหมู่สัตว์พร้อมทั้งสมณพราหมณ์ พร้อมทั้งเทวดาและมนุษย์ ถึงแม้ในโลกันตริกะนรกอันเลื่องสูงไม่มีอะไรปิดกั้นแต่มืดมน หาการเกิดแห่งจักขุวิญญาณไม่ได้ อันแสงสว่างแห่งดวงจันทร์และดวงอาทิตย์ อันมีฤทธิ์อานุภาพอย่างนี้ส่องไปไม่ถึงนั้น
ไป
แม้ในที่นั้นแสงสว่างอันโอฬารที่หาประมาณไม่ได้
เราก็ไปถอดรองเท้าอีก
ยิ่งใหญ่กว่าอานุภาพของเทวดาทั้งหลายจะบันดาลได้
อืม
ก็ปรากฏขึ้นเหมือนกัน
อืม ไปปิด
สัตว์ที่เกิดอยู่ณที่นั้น
อ่าทีนี้เราก็จะเข้าไปปิดทองลูกนิมิตนะคะ
จะรู้จักกันว่า ด้วยแสง
อันนี้เขาก็เข้ามาในวัดแล้วเด้อค่ะ อันนี้ก็เป็น อ่าที่ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาใหม่เป็นโบสถ์ แล้วปี
การแสดงธรรม
อ่าปีกายนี่ ปีที่แล้วเนี่ยเพิ่นปิดทองลูกนิมิตแต่ว่ามัน
ที่ ข้อนั้น ข้าพระองค์ได้ฟังเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า
อ่า งานมันบ่มันบ่เสร็จนะคะเพราะว่า
พิจารณาแต่
มันมีโควิดเข้ามาก่อนเนี่ยปีนี้เพิ่นเลยจัดต่อเนื่องค่ะ เบิ่งสร้างโอ้สร้างสามเศียรแบบงามเลยเนาะ
อานนท์ ในการใด โพธิสัตว์ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา
สร้างดีเนาะ
ในกาลนั้น
จุดจุดที่หนึ่ง
มารดาแห่งโพธิสัตว์ย่อมเป็นผู้มีศีลอยู่โดยปกติ เป็นผู้เว้นจากปาณาติบาต
ลูกที่หนึ่งอยู่ตรงไหนตรงนี้ใช่ไหม
เว้นจากอทินนาทาน
อันนี้ลูกที่หนึ่งใช่ไหม
เว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร
นี่ไงหนึ่ง
เว้นจากมุสาวาท
เขาเลขหนึ่งสอง
เว้นจากสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งของความกำหนัดดังนี้
นี่ไงเลขหนึ่ง อันนั้นเลขสอง
อานนท์ ในกาลใดโพธิสัตว์ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา
อ่ะมาติดลูกนิมิต
ในกาลนั้นมารดาแห่งโพธิสัตว์ย่อมไม่มีความทุกข์อันเจือด้วยกามคุณ
นะคะ อันนี้ขยะนะคะ
ในอยู่ที่ไหน อันหนึ่ง
อธิษฐานด้วย
มารดาแห่งโพธิสัตว์ย่อมเป็นผู้ที่บุรุษใดๆไม่คิดจะล่วงเกินด้วยกิจอันกำหนด
ไป อันนี้เขาก็สิย่างรอบวัด เพราะว่า
ดังนี้
ตรงคนก็บ่ค่อยมีเด้อค่ะมื้อนี้เขาเจ้าก็เขาจะทยอยมา
อานนท์ ในกาลใด โพธิสัตว์ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา
มันก็
ในกาลนั้นมารดาแห่งโพธิสัตว์ เป็นผู้มีลาภด้วยกามคุณทั้งห้า
อืม
มารดาแห่งโพธิสัตว์นั้น
อืม
อิ่มเอิบด้วยกามคุณทั้งห้า
มา
เพียบพร้อมด้วยกามคุณทั้งห้า ให้เขากระทบกระหนกจิต
อันนี้เป็นบรรยากาศรอบๆวัดเด้อ
ดังนี้
อันนี้ไฟ
อานนท์
ไฟเพิ่นก็งามๆเด้อค่ะเพราะว่า
ในกาลใด โพธิสัตว์ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา
เพิ่นเฮ็ด สี
ในกาลนั้นมารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมไม่มีอาพาธใดๆมีความสุขไม่อ่อนเพลีย อันหนึ่ง
จ้า
มารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมแลเห็นโพธิสัตว์ผู้อยู่ในครรภ์มารดา มีอวัยวะน้อยใหญ่สมบูรณ์ มีอินทรีย์ไม่ทราม
เอา
เหมือนอย่างว่าแก้วไพฑูรย์อันงดงามโชติช่วงสดใสเจียระไนดีแล้ว มีด้ายร้อยอยู่ในแก้วนั้น
นี่ไง
สีเขียว
ขยะ
เหลืองแกมเขียว แดง ขาว หรือเหลืองก็ตาม
มีกี่ลูกอะ
บุรุษผู้ตายังดี
เก้าลูก
เอาแก้วนั้นวางบนฝ่ามือ
มีละ
อืม
สี่ลูก
แล้ว ย่อมมองเห็นชัดว่า
หืม
สี่ลูกแล้วไง
นี้แก้ว
สี่
อืม
ไพฑูรย์อันงดงามโชติช่วงสดใสเจียระไนดี มิได้ซึ่งร้อยอยู่ในแก้วนั้น จะเป็นสีเขียว เหลืองแกมเขียว แดง ขาว หรือเหลืองก็ตาม
มาค่ะ
ฉันใดก็ฉันนั้น ที่มารดาแห่งโพธิสัตว์เป็นผู้ไม่มีอาพาธ มีความสบายไม่อ่อนเพลีย เห็นโพธิสัตว์ผู้นั่งอยู่ในครรภ์มีอวัยวะน้อยใหญ่สมบูรณ์ มีอินทรีย์ไม่ทรามดังนี้ อานนท์ หญิงอื่นๆอุ้มครรภ์ได้เก้าเดือนบ้าง สิบเดือนบ้าง จึงจะคลอด ส่วนมารดาแห่งโพธิสัตว์ไม่เป็นเช่นนั้น
ลูกที่อันนี้ลูกที่หกละ
ย่อมอุ้มครรภ์ไว้สิบเดือนเต็มทีเดียว แล้วจึงคลอด
มันจะมีเก้าลูกนะคะ
ดังนี้ ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ แม้ข้อนี้ข้อนี้ ข้าพระองค์ย่อมถือไว้ว่า เป็นของน่าอัศจรรย์ไม่เคยมี เกี่ยวกับพระผู้มีพระภาค
ผัดไทย เบื้องบริเวณวัดนี่เขาเจ้าเอาพวกเป็นกระเบื้องเป็นลวดลายจะเน้นแบบสร้างนะคะ อันนี้ก็เป็น
การอยู่ในครรภ์
แบบสวยงามกำแพงสวยงาม
ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ
มันจะเป็นแบบ
ข้อนี้ข้าพระองค์ได้ฟังมาเฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้า
หินอ่อน
ได้จำมาแต่ที่เฉพาะพระพักตร์พระผู้มีพระภาคเจ้าว่า อานนท์ ในกาลใด โพธิสัตว์ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา ในกาลนั้น มารดาแห่งโพธิสัตว์ย่อมเป็นผู้มีศีลดีงาม เว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร เว้นจากกาเมสุมิจฉาจาร เว้นจากมุสาวาท เว้นจากสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งของความประมาท
สาธุ
อานนท์
เวลาอัน ผู้ใดผ่านมาทางนี้ก็ เป็น
เหลือสองอันแม่
วัดป่าซับคำกองที่อยู่บ้านท่าเสา
แม่เหลือแค่สองอันอะ
อยู่บ้านท่าเสา ไอ้ตำบลพิละครอำเภอหนองไผ่จังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อันนี้เขามาในโบสถ์มาชมบรรยากาศในโบสถ์กันเด้อ เพิ่นเฮ็ดแบบสวยงามมากนะคะข้างใน อันนี้ก็เป็น อันนี้เป็นหลวงปู่ นี่เป็นหลวงปู่คำสุขเป็นรูปอ่าทองเป็นที่ว่า หลวงปู่คำสุขอ่า นายปโนไอ้ที่เพิ่นน่ะเคย เป็นเจ้าเจ้าอาวาสอยู่นี่นะคะ หลวงปู่คำสุข
ในกาลใด โพธิสัตว์ก้าวลงสู่ครรภ์แห่งมารดา ในกาลนั้น มารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมไม่มีอาพาธใดๆ มีความสุขไม่อ่อนเพลีย อนึ่ง มารดาแห่งโพธิสัตว์ ย่อมแลเห็นโพธิสัตว์ผู้อยู่ในครรภ์มารดา มีอวัยวะน้อยใหญ่สมบูรณ์ มีอินทรีย์ไม่ทราม
อืม กระดาษอยู่ไหน
เหมือนอย่างว่าแก้วเป็น
กระดาษไม่มีเลย
แก้วเคี่ยวสดใส
อืม
นาทีแล้ว มิได้ร้อยอยู่ในแก
อธิษฐาน เอาห่อเอาห่อเข็มไว้แล้วก็อธิษฐาน อันนี้ก็เป็นลูกนิมิตลูกสุดท้าย อืม
หนูจุดสองอันได้ไหมอ่ะ
ข้างล่างมันมีอีกอันนึงอะที่เราไม่ได้นั่นอะ
อ้าวเหรอ
อืมใช่
มีสิบลูก
อยู่ตรงนั้นไงตรงตรงแท่นอะ
มีสิบลูก
อืมมีมันมี สาธุ สี่แปดหก ฉันเบิ่งเลขพร้อมเนี่ย ให้ยายได้ความมีโชคเนาะ ไปไหว้พระกันมา ไปเฮา ลงไปเบิ่งบรรยากาศข้างล่างกัน
ปิดทำไมอ่ะ
อันนี้ปิดเฉยๆปิด ไป เนี่ย เป็นวัดที่ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเพิ่งเสร็จเด้อค่ะศาลานี่ เพิ่นสิเฮ็ดจัดพิธีเป็นแบบ ไอ้ ฉลอง ฝังลูกนิมิตกัน มาออกมาข้างนอกเฮาเฮาไปเบิ่งอัน
ขอโอกาสพ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับ ขอความเจริญสุขเจริญธรรมเนาะมีแด่ศรัทธาญาติโยมสาธุชนทุกท่านทุกคนนะ เป็นยังไงบ้างเนาะ
บางทีนี้มาเห็นนางฟ้า
อันนี้เฮาเข้ามาศาลากันนะคะ
เออมีแต่นางฟ้านะ
เบิ่ง
ในนี้มีแต่นางฟ้ามีแต่เทวดา
เบิ่งบรรยากาศเบิ่งบรรยากาศข้างใน
นะมีอะไรว่ามนุษย์เทโวนะ ร่างกายเป็นมนุษย์แต่จิตใจเป็นเทวดาเนาะอย่างนี้เนาะ
ดูบรรยากาศข้างในนะ
เดี๋ยวเธอเดินพาเข้ามามาเดี๋ยวพาย่อยอาหารสักนิดนึง ส่วนคุณคุณ
เขาเจ้าก็มาทำบุญกันหลายนะคะ
คุณ จะกล้าจบเนาะคุณโยมเนาะ
มื้อนี้ก็มี
จิตใจเราจะได้เป็นสมาธิ
แม่ชีมีวัด
จิตใจเราจะได้ไม่วอกแวก
เฮาก็
แล้วก็ กล่าววาจาเป็นมงคลกับกองสังฆทานที่เราได้จับจองมาหรือว่าหรือว่าเราได้ร่วมเป็นเจ้าภาพเนี่ย
เฮาก็มาเข้าในวัดกันแล้วทีนี้ก็
จะได้เป็นมงคลอีกอย่างหนึ่ง
เขาเจ้าก็หลายกันเด้อค่ะ
นะ แล้วคุณโยมเด้ออ่ามาสวดอิติปิโสด้วยกันเด้อ บอกแล้วอะไรอยู่เนี่ยฟังเรื่องว่า
อืมแม่ชีก็หลายหลายในวัดนี่ค่ะ
อายมามาที่เลย
พระเจ้าก็มาเฮ็ดโรงทานกัน
อ่า เอาเถอะ
โรงทานคือสิกลับกันเบิดแล้วล่ะ
อ่าที่หัวข้อ อ่า ทำความเข้าใจตรงกันเนาะโยมเนาะ
ไป กลับหมดแล้วปะ
อ่า
โรงทาน
ท่านพระอาจารย์ท่านได้ประชาสัมพันธ์ไปแล้วว่า ต่อไปปีต่อไปเนี่ยจะได้วางศิลาฤกษ์
อันนี้บรรยากาศข้างในศาลาเด้อค่ะเขาเจ้ามาทำบุญกันหลายหลาย
เจดีย์องค์หลวงปู่ มหาสุญญาณโส คุณโยมท่านใดมีจิตจำนงเด้อไปหาเงินหลายๆ
โรงทานมันกลับเบิดละเต
ไปหาปัจจัยไว้นะ
โรงทานมันกลับเบิดละเต
เออ เออเราจะได้ทำบุญร่วมกันวาก็จะวนเวียนอยู่แถวนี้แหละนะมาคอยดูแลสถานญาติโยมอยู่นี่แหละนะ
โรงทานกลับเบิดละยัง ลง จ้ะ อ๋อจ้ะ
มา
อ๋อ
ร่วมด้วยช่วยกันนะ วาก็จะมาทำหน้าที่ตามสถานะพ่อและพระ ที่พ่อแม่ได้เสียสละข้าวของจตุปัจจัยสี่
มื้อนี้เพิ่น
เลี้ยงชีพ
รอถวาย
โดยโดยชอบนะ
ไอ้
เราจะตั้งใจปฏิบัติโดยเฉพาะข้อวัดข้อปฏิบัติวัดป่าซับคำกองโดยมีข้อวัดที่เก่าแก่ก็คือองค์หลวงปู่คำสุขแต่สืบทอดมาก็จะเป็นพระอาจารย์แดงที่สืบทอดโดยเป็นศาสนาทายาทเนี่ยก็จะเห็น
แต่ละกองเด้อค่ะว่า รอหลวงพ่อมารับถวาย
ข้อวัดข้อปฏิบัติ
อ่ะ อันนี้ก็ อันนี้เฮาก็มาเบิ่งพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่คำสุขเด้อค่ะ เพราะว่าอันนี้มันก็ เป็นในนามของบริจาคผู้บริจาคสร้าง แล้วทีนี้เฮาก็สามารถ อ่า มาเบิ่งค่ะมาเบิ่งชมข้างในได้ว่าเฮาเฮ็ดจั่งหยังแหน่ ว่าข้างในเขามีหยังให้ชมแหน่มันเป็น เป็นของเป็นพิพิธภัณฑ์ของใช้ของอ่าหลวงปู่คำสุข ที่เป็นเจ้าอาวาสเก่าอยู่นี่นะคะ ของไอ้วัดป่าซับคำกอง เฮาเข้ามาเยี่ยมชมข้างในเบิ่งค่ะ อันนี้ก็เป็นกระดูก เป็นโกศกระดูกของหลวงปู่หลวงปู่คำสุข นั่นน่ะรูปรูปอันนี้คือรูปภาพของหลวงปู่รูปภาพตั้งแต่เพิ่นยังอยู่ อืมตั้งแต่เพิ่นยังอยู่ยังยังเป็นวัด อืมเฮาก็มาชม อันนี้ก็เป็นของใช้เพิ่นเด้อ เป็นของใช้ ของใช้เพิ่นตั้งแต่เก่า นี่เฮาก็มาไหว้พระกันนะ อันนี้เป็นหุ่นรูปปั้นของหลวงปู่คำสุข เพิ่นเฮ็ดไว้เป็นที่ระลึกจ้ะ อันนี้เป็นของใช้ ของใช้เพิ่นที่ว่าเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ค่ะเป็น เป็นของใช้ที่เป็นของใช้ส่วนตัวเนาะ เป็นของใช้ส่วนตัวเพิ่น ก็เอามารวบรวมในพิพิธภัณฑ์เป็น ผ้าขนหนูเป็นหมวกเป็นผ้าห่ม อันนี้เป็นเหรียญค่ะเหรียญที่เพิ่นสะสมไว้ค่ะ เป็นเหรียญเก่าๆที่หลวงปู่เพิ่นสะสมไว้เนาะเพิ่นก็เลยมา เพิ่นก็เอามาจัดให้เป็น พิพิธภัณฑ์ให้คนเบิ่ง เหรียญเก่าเหรียญเก่าๆแต่สมัย แต่กี้ นี่ก็เป็นภาพของเพิ่นที่เพิ่นตอนเพิ่น ป่วย เนี่ยค่ะภาพภาพเป็นภาพ ของหลวงปู่เนาะ เป็นภาพต่างๆที่เป็นกิจกรรมของหลวงปู่ที่หลวงปู่ตอนหลวงปู่อยู่ในวัดเนาะ เพิ่นก็ มีชื่อเสียงโด่งดัง ในเขตนี้แล้วค่ะ อืม มาไหว้พระเฮามาไหว้พระ อันนี้เป็นพิพิธภัณฑ์ของหลวงปู่ใครอยากมาเบิ่งก็มาเบิ่งได้เด้อค่ะมันเป็น รวบรวม หม้องที่เก็บกระดูกหม้อง เฮ็ด หม้องเก็บของใช้ของสอยของเพิ่นตั้งแต่สมัยเพิ่นยังมีชีวิตอยู่ เก็บของใช้เพิ่นเหรียญ อันนี้แบงค์สิบแบงค์สิบเมื่อก่อนเป็นอย่างนี้แหละ แบงค์สิบสมัยก่อน อืม เนี่ยเมื่อเดี๋ยวนี้เราใช้เหรียญสิบใช่ไหม เดี๋ยวนี้มันเมื่อก่อนใช้เป็นแบงค์สิบ
ก็เคยเห็น
อืม
อยู่ยายไทยเอาออกมาให้ดู
เนี่ยแบงค์สิบ
ยายก็มีไม่ใช่เหรอ
หนึ่ง ใช่ เก็บไว้
สิบโมงละ
อืม อืม อ่ะจบคลิปอ่ะ มื้อนี้ก็ไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะเพราะว่าเดี๋ยวคลิปหน้า สิไปเฮ็ดอิหยังก็รอติดตามเบิ่งนะว่าเฮาสิพากันไปไสมื้อนี้ก็เฮาก็ มามาไหว้พระมาอ่า เบิ่ง ไอ้บรรยากาศในวัด วัดป่าซับคำกองไผอยากมาก็มาได้เพราะว่าเพิ่นมีปิดปิดทองลูกนิมิตฮอดวันที่เจ็ดเด้อตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าถึงวันที่เจ็ด อันนี้ก็ช่องคุณเคนบ้านนา Channel ก็เอาไว้ส่ำนี้กันเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ